สวัสดีครับ วันนี้เรามา วัดป่าหนองชาดนะครับ มาไหว้หลวงปู่นะ พี่สกายไปทางโน้นนะครับ ไป เราพาสกายเข้าไปไหว้ แล้วก็สรงน้ำหลวงปู่ ปู่เบิ้มนะครับ พระครูเมธี ธรรมนันท์ครับ
สร้างมาอย่างเฮียนหลาวะ เอาอยู่ใกล้ๆบ้านหลาอยู่นี่แหละ สร้างมาใกล้ๆบ้านหลาอยู่นี่หลามาแต่เหิง
นั่นนะสกายอยู่นู่นครับ
หลามาแต่เหิง
เอ้าเจ้านายกลับลงเจ้านาย
มา แล้ว
ไปแล้วผูกแขนนะครับ เราจะมาประจำทุกปีครับ
มาเนาะ เรียนหนังสือออกบ่
วันนี้สงกรานต์พอดีนะเดี๋ยวเราจะสรงน้ำ หลวงปู่ด้วยครับ นู่นพี่สกายไหนได้ผูกแขนหรือยังเอามาให้ดูดิ
ลาอยู่บ้านยังก็ลูก
เฮ้ยโอ้โหได้ผูกแขนแล้ว
กายอยู่บ้านยังก็ลูก จากที่เดียวน่ะ
ครับ ไปดิสกายไปสรงน้ำปู่เลยไป
สำเนียง
สร้างวัดลงมันแล้วสร้างเกียรติแล้วเป็นไป
อันนี้ยายครับเมื่อกี้ตา
แล้วทำมาสงน้ำปูแล้วครับ
ไป สกายเข้าไปลูก
นั่นก็มาหาปูปูสุขภาพแข็งแรง ปูมีโรคมีไข้ที่กัน
อยู่ดีไม่แห้ง
ปูอวยพรให้แล้วกัน
นะ สกาย
ปูน้ำ
สรงน้ำหลวงปู่ครับ
ไปตะวัด ไปตะวัดไปทุกวัดอยู่ในสาร
ขึ้นฮอดตู้เนาะ
ปู สุขภาพแข็งแรงด้วยครับ
วัดจังได้หลายแบบนี้
ให้หลานเป็นเด็กดีเด้อเรียนหนังสือเก่งๆ
ไปพี่สกายสรงน้ำแล้วครับ
ไม่สงไป
อันนี้แม่แล้วนะ
น้องบ่มาใกล้ได้ติลูก
เพิ่นย่านบ่คืออาคือ
เอ้ย
นั่งตักแต่น้อยๆแต่แบบบ่เดี๋ยวเพิ่นบ่มานั่งอีกเลยเพิ่นจักคน
นะ นี่แห้ง
เอา เจ้านายน้อย เดินไปเดินไป ไปทางนู้นไป เรา ไหว้หลวงปู่เสร็จแล้วนะ เดี๋ยว จะไปสรงน้ำพระด้านนู้นนะฮะ ให้สกายกับตาไปนะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นวิหารคดหมื่นสมเด็จนะครับ จะเห็นได้ว่ามีพระสมเด็จอยู่รอบๆวิหารเลยนะนี่ครับ รอบทั้งสี่ด้านเลย นี่นะพี่สกาย สรงน้ำอยู่นี่นะ น้ำพระของวัดป่าหนองชาตินะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะ เตรียมพิธีสรงน้ำหลวงปู่นะน่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ ซึ่งคนจะมากันเยอะเลยนะครับ นุ่นพี่สกาย จะนายส่งไหมจะนาย เอานู่นแล้วสกายไปนู่นแล้ว ตีระฆังให้รอบเลยนะ ไป นี่ครับทางเข้าวิหารคดหมื่นสมเด็จนะครับ ตีระฆังไปนู่นแล้ว เดี๋ยวพ่อเดินไปรัดข้างในนะ
พ่อครับเดินมา
พี่สกาย จะพาตีระฆังรอบวิหารนะครับ ถือค้อนไปด้วยอันเนี้ย
ฮะ
ไปตี อันที่มีค้อนอยู่แล้วก็ถือไปด้วยเพราะว่าข้างหน้าไม่มี
พ่อครับ เราอยากไปตามหาดูพระศิวลีพ่อ
หืม
เราอยากไปตามหาดูพระ
ไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนี่นะ
อันไหนพระศิวลีเหรอพ่อ พ่อครับอันไหนพระศิวลีอะ
ไหน
อันไหนพระนั่นไงพ่อพระศิวลี
ไหน อ๋อนี่ไงพระศิวลีตรงนี้
พ่ออันไหนบาทอ่ะอันนี้บาทอยู่ด้านบนอันไหนกาน้ำร้อนอ่ะ
บาทก็อยู่ข้างหลัง นี่นะ
นู่นกาน้ำร้อน
ด้านนอกและด้านในก็จะมี
การน้ำร้อนอยู่ข้างหลังพ่อ
พระสมเด็จนะครับ เด็ดล้อมรอบเลยนะครับ
การน้ำร้อนอยู่ข้างหลังเหรอ
ใช่ครับ
ไปเถอะ ของทางวัดพ่อ
นี่ก็เป็นวิวทุ่งนานะครับ
พ่อครับทางนั้นเขา
เขาจะเก็บฟางไว้นะ
ตรงนั้นเขา
นี่กองฟางแล้วเนี่ย
ขอสร้างเจดีย์ของทางวัดพ่อ
โอ้โหอันนั้นก็ เจดีย์ของทางวัดนะครับกำลังก่อสร้างอยู่ครับ เห็นเสาละ เรามาเมื่อตอนปีใหม่ยังไม่มีเสาเลย
รอบไปเดี๋ยวขอน
ไป
วางไว้
ไป
ก่อนนะพ่อ
ตีรอบไป
เดี๋ยวขอนวางไว้ก่อน ไปเดี๋ยวผมไปตีของ
นี่นะ นี่หลวงพ่อสำริดประสิทธิ์ผลนะครับที่อยู่ด้านใน วิหารนี้นะ สกายขึ้นไปข้างบนละสกายสายวัดนะครับ ไปเราขึ้นไปกราบพระด้านบนกันก่อน เอา ไหว้เสร็จแล้ววะ
มาสาธุเร็ว
นี่ครับพระในโบสถ์ในวิหารนี้นะครับ
พี่มานี่เร็วพี่มาสาธุเร็ว
เอ้าใครมาตีฆ้องอยู่นี่
เอาไว้ครับมาพ่อเอาไว้เอาไว้เนาะครับเนาะเอาไว้เนาะลูกแป้งเนาะ
เอ้าพอแล้วไป
โอ้
เจ้านายกับตาครับ เอ้าพี่สกายถึงนู่นแล้วไม่รอพ่อเลย โอ้พี่สกายตีถึงนู่นแล้วนะ เก่งมากเลยครับ ตีละครั้งจนรอบวิหารแล้ว
แล้วก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับที่วัดป่าสวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ
ไปสาธุเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ จบที่วิหารคดหมื่นสมเด็จวัดป่าหนองชาติ ตำบลดอนเงินอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ